แล้วมันเล็กนะมันทำอะไรไม่ได้นะ
วันนี้น้องใบบุญจะมาซื้ออะไรคะ มาซื้ออะไรคะวันนี้ แม่ว่าอันนั้นน่ะน่ารัก
แล้วอันเนี้ยใหญ่ด้วย
เออแม่ชอบอันนั้นน่ะ
เนี่ย
อันนี้คืออะไร
มือปาก คัดเดิล
มันชื่ออะไรวะ
คัดเดิล
เอนี่คิมมอน น้องใบบุญเอาอะไรเอาคายเบบี้แต่แม่ชอบไอ้นั่นน่ะ ซูสคูอะไรล่ะ
เนี่ยคาเบบี้ใช่ไหมแบบเนี้ย
อันนั้นมันเป็นโมเดลอะ
นี่เป็น
อันนี้มันเวอร์หนึ่งใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ วันไหนอะที่ซื้อไปแล้วจบอ่ะ
แล้วงั้นไอ้อะไรนะเบบี้ทีก็ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วนะ งั้นเบบี้ทีไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะ
เอาแต่อันนี้นะโอเคไหม
อย่างนี้แหละ ถ้าดื้อป้ามาคืนนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะน้องใบบุญ แม่ดูซิ อ๋อกิฟต์นี่
จะเป็นตัวอะไรอ่ะ หรอจะมี secret มีบัตรสะสมอะไรไหม
บัตรอะไรอ่ะ
บัตรสะสม
เอาอันไหนเลือกดีแล้วเหรอให้โอกาสไปเลือกอีกรอบหนึ่งปะ เอาไปเดิน
เนี่ย secret เปล่า
เลือกอีกรอบหนึ่ง เอาอันนี้เลยไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ
กล่องนี้เหรอคะ ฮะ ยังไม่จ่ายยังแกะไม่ได้
เฮ้ยฉันเห็นร้านนั้นขายแค่8,000อันนี้มัน19,000เลยเหรอวะ
ไม่แล้วเนี่ยแล้วนี่ถูกปะ ไม่อันเนี้ยถูกอันเนี้ยถูกค่ะ
780ถูก เออ
ค่าจ่ายเนี่ย
780ไปจ่ายสิ
เขาไม่ได้เหรอ เอาวาง
น้องใบบุญจะไปจ่ายตังค์แล้ว โอ้โห ไหนขอบคุณยัง
ขอบคุณใคร
สวย
ขอบคุณใคร แต่แม่จ่ายลูกขอบคุณแม่ใช่ไหม
ๆแล้วคืนนี้จะนอนกับใคร
อ้าวแล้วแม่จ่าย สแกนนะคะ
ถ่ายแล้ว เฮ้ยเป็นวิธีที่ไหน <laughs> คายเบบี้
ตัวนี้ชื่ออะไร
จะแกะเลยเหรอ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะ
จะไปไหนกัน
นะคะ พอเราซื้อกล่องสุ่มซื้อนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ นั่งรถไฟ
แกะเลยนะ
แกะเลยเหรอ แกะก็แกะ
โอ
เฮ้ย รถไฟจะออกแล้วนะ
้
โอ้โหย
ให้ปลาดูให้ปลาแกะนะแกะงั้นเลยเหรอ
โอ้โห ย
ทำไมหนูรู้วิธีแกะ
เอ้ยรู้ไปหมดเลยอ่ะ
มันนี่เดี๋ยวมันเชียร์
ฟ้าไม่เห็น ไหน เฮ้ย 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 เรายังไม่ได้ทายเลยปิดก่อน เรายังไม่ทายเลย
ตัวสีชมพู
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กติกาเราคือเราต้องทายก่อนว่าใครจะได้สีอะไร
มันมีสีอะไรบ้างมันมีสีอะไรบ้าง
ปิดเลย
เขาบอกว่าเป็น secret
เฮ้ย
มีสีชมพู
แม่ว่า ทุกคนเป็นพยานนะ น้องใบบุญตัวไหน น้องใบบุญตัวไหนบอกห้ามจับ
หรือว่าน่าจะเป็นตัวสีชมพู
สีชมพูไหนคะ บันนี่เหรอ
หนูจำไม่ได้ว่ามีหูหรือไม่มีหู
น้องใบบุญว่าอันไหนล่ะ
ทาย
ไม่เอา
เดาไงเดา
น้องใบบุญทายเดา
ว่าอันนี้
แม่ว่าตัวนี้นะ
แต่ว่า secret
แม่ว่าสีชมพูโบแดง ป๊าป๊าว่า secret
แกะเลยนะ
แกะเลย
แกะเลย
อย่าดูอย่าดูหลับตา
เฮ้ย หลับตาเลยล่ะ
หลับตา
เราถ่ายอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย น่ารัก โบแดงแม่ถูก เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
แม่ทายถูก
น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ย
น่ารักอะชอบไหมคะ
EP 2
ใช่เหรอ เวอร์2เหรอ
ไม่ใช่
เวอร์1ไม่ใช่เหรออันเนี้ย
อ๋อมันเป็นเวอร์สองเหรอ
ไม่ใช่แม่ตอนที่เราถ่าย
อ๋อนี่ไงการ์ดเขาอันนี้
ไม่น่ารัก
นี่แม่ เอาก็เราถ่ายผลไม้นะไปแล้วมันก็
อ๋อ EP 2 วิดีโอ
EP 2
อ๋อ
2ไง
โอเค
เราต้องมี EP 3ไหมเนี่ย
ชอบไหมอ่ะ
ชอบไหมคะ
เฮ้ย ถ้าแปลกอ่ะ ทำไมน้องใบบุญจุ่มทีไรน้องใบบุญได้แต่สีชมพูงั้นเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
ผมไม่ได้ชนเหรอ
อุ้ย ไม่ โอ้โห เซียนมากเลยครับ เก่งมาก อุ้ย แต่ว่าเรา คือแม่ไทยถูกอ่ะ น้องใบบุญบอกว่าตัวที่มีหูของแม่บอกว่า
นี่คืออะไรเรื่องอะไร
โบแดง
แม่หนูก็ถูกเหมือนกันค่ะ
แล้วหนูชอบไหม เอาจริงๆ หนูชอบไหม
แม่หนูก็ทายถูกเหมือนกันว่าเป็นตัวสีชมพูเหมือนกัน
แม่เขาดูหน่อย เขาดู
ตอน
แม่
หน่อยได้ไหม
มีอยู่ช่วงหนึ่งตัวนี้ราคาแรงมากเลยนะ ขา
หนูก็ทายถูกเหมือนกันว่าตัวสีชมพู
เพราะว่ากล่องมันน่ารักอ่ะ
นี่หน้ากล่องเลยนะ
มันตัวหน้ากล่องเลยมันตัวเดียวกันเลย
เออใช่ตัวหน้ากล่องเลย
เนี่ยตัวหน้ากล่อง
น่ารักอ่ะ อ้าวโห ชอบไหมชอบไหมเอาไปใส่กระเป๋าโรงเรียนเลยเปล่า อ่ะเก็บอันนี้ด้วย เก็บไว้นี้ด้วยเพราะว่าไอตัว ผลไม้ก็ไม่ได้สนใจเลย ตั้งอยู่ที่ของห้องของเล่น
ยังไงดีไม่ต้องไปห้อยกระเป๋านะ จะได้ใช้งานหน่อย
อ่ะงั้น bye bye ไปละบอกเพื่อนๆสิ
บ๊ายบายไปแล้วนะ
โอ้ร้านเสื้ออันนี้สวยจัง
bye bye ก่อนอย่าลืมกด
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์
มอง มอง
กด
ติดตาม
ตาม
น้องใบบุญด้วยนะ
ใช
น้องใบบุญจะได้มีกำลังใจแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
่ ใช่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
สวยๆ
บายเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
EP 3นะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้
<laughs> อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก
นี่ EP 3นะเดี๋ยวเรามาถ่ายให้
โอเค
โอเคได้เลย
ได้เลย
เลย วันนี้เราได้สิทธิ์มาสอยดาว น้องใบบุญเอาอันไหน
ปีนเหรอ น้องปีนไปหยิบก่อน
เลือกก่อนเลือกก่อน
น้องปีนไปหยิบเองได้นะ
ไม่
น้องใบบุญปีนไปดิ น้องใบบุญเอาอันไหน
เชื่อสิว่ามันไม่อยู่ในเงาหรอก มันไม่อยู่เงา
ฮะ
มันต้องอยู่ ใจกลางต้นๆ นี่เดี๋ยวลอง
ก็ไม่แน่นะให้น้องใบบุญเลือกปะ
ลองมี เลือกเลยเอาไหนเลย
น้องใบบุญเอาเบอร์8นะลูก เอาเบอร์8นะ อ่ะน้องใบบุญปีน น้องใบบุญเลือกก่อน เล็งก่อน
เลือกก่อนเดี๋ยวไปนะอุ้ยขยับแล้ว
หรือว่าเอาอันเนี่ย อันมุมเนี่ย
เดี๋ยว
เร็ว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 เล็งไว้ยังเอาอันไหน บุญ ถ้าสอยดาวได้ อะไรนะ เนี่ย คลายเบบี้อีกอ่ะ โชคดีมากเลยนะ บุญ บุญ เอาให้บุญเลือก เอาให้บุญเลือก อ่ะ ขึ้นดิ ขึ้น ไปเลย จับลูกหน่อย ประคองลูกหน่อย โอ้โห เอาไหน บุญชี้ก่อน เฮ้ย มันหลุดลงมาแล้วบุ๊ก ผูกใหม่ ถ้ายังไม่เอาก็ผูกใหม่ก่อน บุ๊ก แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่เลยเหรอ ปีนขึ้นไปมันจะได้เลยเหรอ พูดถึงอะ
สวยดาวอ่ะ
เก็บยังไงอ่ะ
มัดไปเลย มัดยังไงก็ได้
พูดมาเขารู้แล้ว
คุณจะเอาไหน อันนี้เหรอ เอออะ
เอานะ
แม่ก็คิดว่าอันนี้แหละ
นี่นะ
เออ เอามา เอาอุ้มลูกลงมา
โอ้ยไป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 ซื้อหน่อย
ไปดูซิไปดูซิจะได้อะไร
ขออนุญาตนะครับ
ลุ้นสิลุ้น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  เบอร์8หรือเปล่าคะ
เบอร์2ครับ
เบอร์2
เบอร์2จะมีในโซนของเล่นนะครับ ก็คือตั้งแต่น้องสปริงจนถึงตอนนี้เลยเล่นได้ชิ้นหนึ่งนะ
อ๋อ เบอร์2
เรียกเป็นได้ไง
<laughs>
เอาไหน
อุ้ยบุญเอาอันนี้ดีกว่าเนี่ย
เอาโยโย่ไหม นี่คืออะไรอ่ะ
พวงกุญแจเอาปะ
ครับตัวนี้เป็นตุ๊กตาลูกค้าตุ๊กตา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ติดหลังโทรศัพท์ครับลูกค้า
อ๋ออ่ะน้องใบบุญเลือกเลย
หรืออยากได้น้องเป็ดก็ได้นะนั้นแบบนุ่มๆนิ่มๆเอาไว้บีบเล่นก็ได้ครับ
มีเป็ดด้วยนะ
อ่ะให้เขาเลือกให้เขาเลือก
ลองจับดูได้นะลองบีบได้
เอาไหม เอาไหม
เอาไหนครับคุณจานี่
เอานั้นเหรอ
โอเคเอาเลือกสีเลยเอาสีไหน
แล้วแต่อ่ะเลือกเลยเลือกเลย
เอาสีไหนโอเค
อ่ะใส่ถุงเลย
พี่ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ
โอ้โห
โอเคครับมองกล้องนิดนึงนะ
อ่ะมองกล้อง ยิ้มหวาน
สอง
ยิ้ม
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ยิ้มหวานขอบคุณค่ะ
โอ้โห มันไม่เลือก
อ๋อถ้ารางวัลที่หนึ่งได้ voucher
นะครับเบอร์1จะเป็น voucher ลูกค้าเบอร์3จะเป็นรางวัลทำเล็บแล้วก็รางวัลใหญ่สุดจะเป็นเบอร์ 8เป็นกล่องสุ่ม
อ๋อ โอ้
power พักิจกรรมนี้จะถึงสิ้นเดือนนะครับถ้ายังไงก็เริ่มสนุกกันได้นะครับ
มีแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่จัดอ๋อ
ใช่ครับตรงนี้ใช่เลย